เป็นไฮไลท์ ในการที่จะมาวัดแห่งนี้ ซึ่งผมก็ได้ค้นพบว่าที่แห่งนี้มีจุดสำคัญสามพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนหรือชาวพุทธเมื่อมาถึง วัดธรรมจักรเสมารามแห่งนี้นะครับ ท่านจะได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์สามสามอย่างนะครับ คือ ผมจะพูดเป็นเป็นเชิงประชาสัมพันธ์ก็ได้ครับว่า คือท่านจะได้ไหว้พระนอน ท่านจะได้ขอพรพระนั่ง ท่านจะสมหวังพระยืน เพราะที่แห่งนี้มีครบทั้งสามอย่างนะครับ พระนอนก็พระนอน พุทธไสยาศิลาอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับ ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ส่วนพระนั่งนะครับ เป็นพระปางมารวิชัยอายุ กว่าร้อยปีนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ย ในวัดแห่งนี้จะมีอุโบสถหลังเก่านะครับ แล้วก็จะมีพระพระประธานอยู่นะครับ ทีนี้ในการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ ก็ยังอัญเชิญนะครับ พระพุทธรูปที่เป็น พระประธานหลังเก่ามาอยู่ แต่องค์จะเล็กกว่านะครับ องค์จะเล็กกว่าคือเป็นพระปางสะดุ้งมารหรือปางมารวิชัยนะครับ อายุกว่าร้อยปีนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามนะครับ ที่ท่านจะได้พบก็คือตรงหน้าอุโบสถนะครับ เป็นพระปางลีลาเป็นพระยืนนะครับ ท่านก็จะได้กราบไหว้สามพื้นที่จบแล้วขอให้ตีระฆังสามครั้ง แล้ว ท่านจะได้ รับพรดีๆจากที่แห่งนี้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ